วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกเกี่ยวกับตัวละครของทูเลนครับ คลิปนี้นะครับก็จะเหมาะตั้งแต่คนที่หัดเล่นทูเลนเป็นครั้งแรก หรือแม้กระทั่งคนที่เล่นทูเลนเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับ แต่อยาก up skill ของตัวเองให้เป็นทูเลนที่เก่งขึ้น และแบก rank ได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะ rank Con rank Supreme หรือแม้กระทั่ง100ดาว คุณก็สามารถเล่นทูเลนและแบกทีมได้ครับ วันนี้ก็ขอเรียนเชิญคุณ ryu327 ขึ้นมาพูดด้วยนะครับ <coughs> สวัสดีครับผม คุณ ryu327 นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาสอนเล่นทูเลนนะครับผมเอาละครับเราเสียเวลามามากพอแล้วนะครับ เราเปิดคลิปมา 40 วิแล้วครับ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยครับ เฮ้ยคุณรีบอะไรเนี่ยคุณลืมบทนะ จริงๆเนี่ยก่อนจะไปเริ่มข้อแรกครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้หัวข้อทั้งหมดก่อนครับ 1ที่เราจะพูดในวันนี้คือการรู้จักฮีโร่ครับ 2คือรู้จัก skill ครับว่าแต่ละ skill เนี่ยเป็นยังไงบ้างทำงานยังไง passive คืออะไร และหัวข้อที่3ครับคือจุดเด่นและจุดอ่อนของฮีโร่ตัวนี้ครับ หัวข้อที่ 4 คือไอเทม rune และพลังแฝงเราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้ครับ เพราะว่าทุกคนจะได้ออกของเป็นนะครับทำให้ตัวมันเก่งขึ้นมากครับ และดึงประสิทธิภาพของฮีโร่ได้ดี ต่อไปหัวข้อที่ 5 ครับ ต้นเกม late game เอ้ยต้นเกมกลางเกม late game ลืมบทนิดหน่อยครับขอโทษครับ ต้นเกมกลางเกม late ทุย late game เนี่ยคืออย่างนี้ครับ ต้นเกมเล่นยังไง late กลางเกมเล่นยังไง late game เล่นยังไง ใน3 timing นี้เราจะเล่นแตกต่างกันนะครับ ต่อมาหัวข้อที่ 6 ครับ หัวข้อที่ 6 คือเคล็ดลับพิเศษครับ อันนี้อย่าไปบอกใครนะครับ ความลับสุดยอด และหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 7 ครับ ตัวละครที่สามารถ combo กับทูเลนได้ที่ผมอยากแนะนำมากๆในคลิปนี้มีอยู่ 1 ตัวด้วยกันครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับของหัวข้อนี้จะมีแพ้ทางกับชนะทางด้วยครับ ก็อย่าลืมติดตามให้ครบ 7 หัวข้อครับ แล้วคุณจะเล่นทูเลนได้อย่างมืออาชีพครับ
พี่ครับพี่เปิดคลิปนานชิบหายเลยพี่ นี่มันจะ2 นาทีแล้วเนี่ยนี่มัน2 นาทีแล้วพี่เปิดคลิปแม่งนานชิบหายเลยอะ
โอเคครับน้องอย่าบ่นดิเรามาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ หัวข้อแรกคือการรู้จักฮีโร่ครับฮีโร่ตัวนี้มีชื่อว่าทูเลนครับ เป็นตำแหน่ง mage assassin ครับ มีความสามารถในการ burst damage ได้รุนแรงมากครับ เราจะเอาเขาไปในตำแหน่งของเลนกลางครับ หรือไม่ก็ป่านะครับ แต่ส่วนตัวผมจะชอบเลนกลางมากกว่า ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นดุดันครับ ต้องเล่นเกมบุกนะครับ ถ้าเล่นเกมบุกแล้วได้ snowball เนี่ยคือตัวที่โหดมากครับ เกมนำนี่คือแบบสุดยอดเทพเจ้าแห่งเลนกลางครับ แต่ถ้าเล่นเกมรับเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ครับ เนื่องจากเขาเนี่ยไม่สามารถเคลียร์ wave ในระยะที่ปลอดภัยได้ในช่วงกลางเกม late game ครับ เพราะว่าหลายตัวเนี่ยก็มี damage ที่รุนแรงมากแล้ว เพราะฉะนั้นการเล่นเกมรับหรือการเล่นเกมตามเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ยากสำหรับทูเลนครับ เป็นไงบ้างครับน้อง ไอ้เชื่อฟังข้อเดียวหลับกันแล้วเหรอ อย่าเพิ่งหลับนะให้ตื่นมาก่อนนะครับผม อ้าวพี่ผมขอโทษครับพี่ผมตื่นแล้วพี่เฮ้ยต่อข้อ2เลยพี่ผมรู้เรื่องครับ ผมตามนั้นครับพี่ โอเคน้องงั้นเรามาเริ่มหัวข้อที่2กันเลยดีกว่า หัวข้อที่2ครับเราจะมาเรียนรู้ skill กันนะครับว่า skill ของตูเลนเนี่ยมีอะไรบ้างครับ เรามาเริ่มที่ passive skill ครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับอัสโคเลเคยนะครับผมอาจจะ มั่วนิดหนึ่งครับอ่ะ passive นะครับคือการถ้าเรามี stack เนี่ยเราเห็นข้างล่างไหมหลอดขาวๆ
เห็นครับพี่
นั่นแล้ว ถ้าเราเก็บสายฟ้านะครับได้ครบ 5 อันครับไอหลอดขาวๆเนี่ยมันจะหมดไปแล้วมันจะได้สัญลักษณ์เป็นสายฟ้าเอ้ยไม่ใช่สัญลักษณ์ดิมันจะมีสายฟ้าขึ้นมารอบตัวครับ พอมีสายฟ้าขึ้นมารอบตัวแล้วเนี่ยไอตัวสายฟ้าเนี่ยมันจะช็อตฝั่งตรงข้ามได้ครับแล้วจะสร้าง damage ได้อย่างน่ารำคาญมากครับพอมันหมุนหมุนขึ้นมาเนี่ยเราไปเดินใกล้ๆเนี่ยมันจะไปช็อตช็อตช็อตนะครับผม อันนี้ก็คือ passive skill ครับ ต่อไป skill ที่1ครับปาสายฟ้าออกไป 3 ลูก สร้าง damage ที่รุนแรง แต่ละลูกเนี่ยจะได้รับเพียง1 stack ครับ พอมันปาไป 3 ลูกนะครับ ก็จะได้รับ3 stack ถ้าเราปาโดนครบ 3 อันนะ มันถึงได้3 stack ถ้าเราปาโดนอันเดียวเนี่ยก็ได้ stack เดียว ปาโดน 2 อันก็ได้2 stack เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าอยากได้ครบ3 stack เนี่ย ตัวมันต้องเข้าไปปาใกล้ๆครับ แต่ว่าข้อดีนะครับ มันไม่จำเป็นต้องปากับคนครับ บางทีมันเสี่ยงเกินไปนะ เราสามารถปาเก็บ stack กับ creep ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น skill 1 skill 2หรืออะไรก็ตามนะครับ เราจะได้ stack ทั้งหมดครับ และ skill ที่2ครับคือการพุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดครับ โดยตูเลนเนี่ยเวลาพุ่งไปนะครับ มันจะมีจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มพุ่งนะครับ กับจุดสิ้นสุดที่เราพุ่งนะครับ ก็คือในแต่ละจุดเนี่ยเราจะได้รับ1 stack แต่ถ้าศัตรูอยู่ตรงกลาง หรือว่ามี creep อยู่ตรงกลางเนี่ย แล้วเราพุ่งผ่านเอาจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเนี่ยอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ พอเราพุ่งผ่านไปเนี่ยเราจะได้รับถึง2 stack ด้วยกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณ combo skill 1กับ skill 2แล้วได้ stack ครบเนี่ย เราจะได้รับไปเลยครับ5 stack และเราจะมีสายฟ้า Thunderclap ขึ้นมาครับ เป็น passive ของเรานะครับ อันนี้ทุกคนฟังทันใช่ไหมครับ ถ้าฟังทันเนี่ยเราไปต่อกันในข้อที่ 3 ครับ ไม่ใช่ข้อที่ 3 ไอ้ skill ที่ 3 ครับ หรือเรียกว่า ulti นั่นเองครับ ulti เนี่ยก็คือ Thunderbird นะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ulti ของมันเนี่ยทำอะไรได้ครับ ulti ของมันนะครับ คือการยิงสายฟ้าออกไป 1 ลูกครับ ซึ่งสายฟ้าเนี้ยผมบอกเลยว่าแรงมาก แล้วมันแรงตาม HP ของฝั่งตรงข้ามที่เสียไปอ่ะ HP ของฝั่งตรงข้ามที่เสียไปคืออะไรวะ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ สิ่งนี้ก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่ ulti เรายิ่งแรงมากขึ้นครับ ซึ่ง skill ulti นี้นะครับเป็น skill ล็อกเป้าครับ และเมื่อเราสังหารศัตรูได้ด้วย ulti ครับ skill ulti เราจะลด cooldown ถึง 80%ด้วยกันครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเราจะติด passive ตัวของ Thunderclap ทันทีครับ เอาละครับสำหรับหัวข้อที่ 2 ก็จบลงไปครับ เรามาเริ่มที่หัวข้อที่ 3 กันเลยดีกว่าครับ เฮ้ยฮัลโหลน้อง ฮัลโหลน้อง ไม่เป็นไรครับเสียเวลาคนดูนะครับเดี๋ยวให้น้องเขามาดูย้อนหลังก็ได้ครับเรามาต่อกันที่ข้อที่3ครับคือจุดเด่นจุดอ่อนครับ จุดเด่นของตูเลนครับคือความพิวครับตูเลนเป็นตัวละครที่พิวมากจาก skill 2เพียง skill เดียวเนี่ยแต่มีให้ใช้ได้ถึง3ครั้งด้วยกันครับทำให้ตูเลนเนี่ยเป็นตัวที่พิวมากยิ่งเล่นคู่กับฟิกเกอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่สามารถมีช็อตโชว์ช็อตพิวได้มากมายครับหรือช็อตที่รอดชีวิตได้อย่างง่ายดายครับ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งครับที่ทำให้ตูเลนเก่งมากๆครับคือความแรงของมันครับถ้าได้เกมนำได้ snowball เมื่อไหร่ครับตัวละครอย่างตูเลนเนี่ยเป็นตัวละครที่แรงมากๆ burst damage ชุดเดียวเนี่ยตัวบางๆนี่ขึ้นสวรรค์แน่นอนครับหรือแค่กด ulti ในช่วง late game พอมีไอเทมและเกมนำเนี่ย ulti ทีเดียวก็ครึ่งหลอดแล้วครับใครที่เลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดโดน ulti ทีเดียวถึงกับตายได้เลยซึ่งตัวละครแบบนี้เป็นตัวละครที่โอ้โหขึ้นป้อมหรือว่าทำเลนหรือว่าทำอะไรเนี่ยได้ดีมากๆครับ และจุดเด่นที่ผมเพิ่งพูดไปตะกี้นะครับก็คือการเติมเลนกดเลนข้างนะครับไปจี้ offlane เนี่ยคือแบบตัวละครมันเก่งมากนะในการที่เราไปจี้ที่ offlane นะครับการเติมเลนไวจาก skill 2ของมันที่มี mobility สูงมากแล้วก็เป็นตัวที่บุกหนักมากๆในช่วงต้นเกมสามารถทำให้ทีมเนี่ย snowball และจบเกมได้แบบรวดเร็วครับ แต่ทุกตัวละครครับไม่ได้มีแค่ข้อดีอย่างเดียวเรามาฟังข้อเสียกันบ้างครับข้อดีอาจจะดูแบบเฮ้ยดูดีดูอะไรใช่ไหมครับแต่พอข้อเสียเนี่ยผมต้องบอกงี้ครับว่าตัวละครเนี่ยมันต้องมีได้มีเสียนะสิ่งที่มันเป็นข้อเสียของตัวละครเนี่ยด้วยความที่มันเป็น mage assassin ได้ damage ที่รุนแรงมาแล้วมันแลกด้วยความบางครับ ตัวความที่มันตัวบางเนี่ยมันทำให้มันตายง่ายถ้าคุณเล่นไม่ระวัง นะครับตัวมันค่อนข้างเล่นยากถ้าเล่นไม่ระวังหรือโดน skill รับ skill อะไรแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวมันก็ตายได้ง่ายๆครับหรือตำแหน่งการยืนไม่ดีนะครับไม่ได้ดูตัวโผล่ map หรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงไหนเราไม่รู้โดนดักพุ่มอะไรเงี้ยเราตายได้ง่ายมากๆครับด้วยความเป็น mage assassin นะ และอีกข้อหนึ่งนะครับคือ หลังจากที่บอกไปนะครับว่าข้อดีของมันคือการ snowball ครับถ้าเราเล่นต้นเกมได้ตัวมันเก่งมากๆเวอร์มากๆอะไรที่อวยกันไปนะครับแต่พอข้อเสียครับมันคือด้านตรงกันข้ามครับข้อเสียก็คือเมื่อเกมตามครับตัวมันรับเลนได้ยากครับตัวมันทำอะไรได้ยากช็อตพลิกเกมที่มีให้เห็นเนี่ยอาจจะน้อยลงไปครับการที่เราช็อตไม่กี่ที ulti ไม่กี่ทีเลือดมันเหลือนิดนึงเอามันตายหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีให้เห็นได้เลยครับถ้าเราเกมตามนะสำหรับตูเลนครับ ด้วยตัวละครที่มันแรงมากๆครับแรงแบบสุดขั้วมันก็ต้องแลกมาด้วยความบางกับอีกหนึ่งสิ่งนะครับก็คือไม่มี CC ครับตัวละครที่ไม่มี CC นะครับก็แต่แลกมาด้วย damage นะครับอาจจะต้องดูกันไปครับว่าคุณชอบเล่นตัวแบบนี้หรือเปล่าครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะยอมรับข้อเสียของตัวละครนี้ได้คุณก็สามารถเล่นตูเลนได้ครับ ต่อมาข้อที่4ครับสำหรับมือใหม่ที่เล่นตูเลนนะอาจจะรู้สึกว่าเราออกไอเทมยังไงเนี่ยตัวมันก็ไม่เก่งยังไงตัวมันก็ไม่แรงเล่นต้นเกมก็ไม่เห็นจะดุดันตายก็ง่ายแบบเล่นตายไป8ตัว9ตัว วันนี้ครับปัญหานั้นจะหมดไปครับ ผมจะมาบอกไอเทม รูนและพลังแฝงของตัวละครอย่างตูเลนกันครับ ช่องนี้จะไม่ได้สอนให้ทุกคนออกไอเทมตามนี้เป๊ะๆครับ เราจะมาสอนวิธีคิดกันครับว่าเราคิดยังไงถึงเลือกไอเทมชิ้นไหนนะครับ เราคิดยังไงถึงเลือกรูนแบบนี้ เราคิดยังไงถึงเลือกพลังแฝงแบบนี้ครับ เราจะพาทุกคนมาหาไอเทมที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองครับ หารูนหาพลังแฝงที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรากันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องดูสถานการณ์ภายในเกมด้วยครับ ว่าเจอสถานการณ์แบบนี้เราออกของแบบไหนครับ เรามาเริ่มที่พลังแฝงครับ ก่อนที่จะมาดูว่าเราจะออกพลังแฝงยังไงเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนคิดครับว่าตูเลนต้องการอะไรมากที่สุดในพลังแฝงครับ อะไรที่เสริมให้ตูเลนเก่งขึ้นครับ สิ่งนั้นนะครับก็คือตัวของ damage ครับ เพราะฉะนั้นพลังแฝงของเราเนี่ย ผมจะเล่นเป็น damage ล้วนครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่าเราตายง่ายไปหน่อย ตัวบางไปหน่อย หรือว่าเจอ comp poke อย่างเจอเอลสูอิกกี้หรือเอลสูยูเออะไรพวกนี้แล้วเรากลัวแบบโดนชุดเดียวตายเนี่ย ผมก็มีอีกอย่างหนึ่งแนะนำครับ คือตัวของโล่ครับ ซึ่งตัวนั้นก็จะมีเวทแวมไพร์ด้วย เมื่อเราโดน damage เนี่ย เราจะมีโล่เด้งขึ้นมาครับ แต่ส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำเป็น Holy Thunder จะดีที่สุดครับ เพราะว่าเสริม damage ที่ขาดหายไปของตูเลนได้ครับ เรามาดูที่ rune กันต่อ rune ผมอาจจะแปลกกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับ คนอื่นเนี่ยอาจจะเล่นตัวของ Desolate Spirit Stain ครับ และเซตนั้นถือว่าเป็นเซตที่ดีมากๆครับ แม้แต่ระดับ top 10 เนี่ย เม็ดส้มเนี่ยก็เล่นกันทุกคนครับ หรือว่า pro player เองนักแข่งเองไม่ว่าจะ semi-pro โปรลีกหรือแข่งนานาชาติ ทุกคนก็เล่นแบบนั้นกันหมดครับ แต่ส่วนตัวครับผมขอคิดแตกต่างนิดนึงครับ เล่นเซตนั้นเนี่ยคุณก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าคุณสามารถเดินเกมได้ไวขึ้น คุณวิ่งได้ไวขึ้นครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ผมเนี่ยเปลี่ยนตรงกลางนะครับ เป็นตัวของ Play 10 เม็ดครับ ซึ่งได้เวทแวมไพร์อยู่ที่ 16%ครับ อาจจะวิ่งช้าไปนิดนึงครับ ในการเติมเลนข้างหรือวิ่งไป gank เลนต่างๆเนี่ยอาจจะทำได้ช้ากว่า rune เซตแรกที่ทุกคนเล่นกันอยู่แล้วครับ ขออธิบายเหตุผลเพิ่มเติมครับว่าทำไมผมเลือกเป็น Play 10 เม็ดแทนที่จะเลือกวิ่งไวครับ 1 คือผมเป็นคนที่ติดไอเทมอย่าง Rare Blessing มาก ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกลับบ้านนะ ผมชอบดูดเลือด creep แล้วเล่นต่อยาวๆครับ เก็บเลือดหลังป้อม ดูดเลือด creep นิดหน่อยนะครับ ซึ่งเนี่ยมันติดเป็นนิสัยมากๆครับ ผมจำเป็นที่จะต้องออกตัวของไอ Rare Blessing ทุกตา แต่พอเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าผมต้องการ damage อ่ะ ผมอยากออกตัวของ Boomstick นะครับ ผมอยากขึ้นเป็นตัวของ damage แล้วก็อยากขึ้นไอเทมหลายๆอย่าง ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรายัดตัวของไอเวทแวมไพร์เนี่ยให้จากไอเทมเนี่ยเข้าไปอยู่ใน rune ได้มันคงจะดีครับ ผมก็เลยเลือกที่จะยัดมันมาใส่ใน rune แทนครับ และสุดท้ายเป็นเรื่องของไอเทมครับ ไอเทมนะครับผมจะขึ้นมาเป็นรองเท้าเจาะเวทครับ หรือ ถ้า CC มันเยอะเกินไปเราจะเปลี่ยนมาเป็นรองเท้ากัน CC ครับ แต่รองเท้าเจาะเกราะเวทผมบอกเลยว่าได้เจาะเกราะเวทที่เยอะมากๆครับ เป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับคนที่เล่น mage ครับ เราออกรองเท้าตัวของเจาะเกราะเวทมาชิ้นแรกทำให้ damage ของตูเลนช่วงต้นเกมเนี่ยพุ่งสูงมากครับ ไอเทมชิ้นใหญ่ชิ้นแรกครับ ผมจะขึ้นมาเป็นตัวของอาโกนี่ครับ มี damage เผา ในการช็อตฝั่งตรงข้าม combo กับ passive skill หรือว่าใช้ skill ต่างๆเนี่ยก็แรงขึ้นครับ ไอเทมชิ้นแรกไม่ต้องแปลกใจเลยครับ เป็นอาโกนี่แน่นอน ชิ้นต่อไปตัวของ Boomstick Boomstick เนี่ยจะมีความสามารถในการ burst damage ครับทำ damage hit แรกได้แรงมากครับ แล้วก็มีพลังเวทเยอะ และพอเราเล่นคู่กับอาโกนี่เนี่ยแค่ 2 ชิ้นนี้ damage เราก็พุ่งสูงมากๆเลยครับสำหรับตัวของตูเลน แต่ถ้าใครอยากมีไอเทมทางเลือกเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ หลังจากที่เราอธิบายครบ 6 ช่องครับ และไอเทมที่ buff ให้ตัวเรามี damage มากที่สุดในตำแหน่ง mage ครับ คือตัวของมงกุฎครับ เป็นไอเทมที่เพิ่ม damage เวทเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ มีถึง 35%ด้วยกัน และชิ้นต่อไปคือเจาะเกราะเวทครับ เจาะเกราะเวทนี่เราดูก่อนนะ ถ้าเจอตัวที่มีความหนานิดนึง มีความถึกหน่อยๆ เราเลือกเป็น Staff of Null ได้เลยครับ พอ rank สูงๆเนี่ย carry ก็จะเริ่มออกทอย mage เริ่มออกตัวของ Frost Guard อะไรกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราออกเป็นตัวของ Staff of Null ครับ และถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวของทอยหรือว่าไม่มีไกอาไม่มีกันเวทเลยเนี่ย เราออกเป็นตัว Evil Secret ได้ครับ และอย่างสุดท้ายคือ Arctic Orb ครับ Arctic Orb เนี่ยเราสามารถที่จะสลับมาเป็นเกาะเกิด สลับเคียว หรือว่าทำอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็เล่นช็อตโชว์ได้เยอะสำหรับตัวของ Arctic Orb ครับ เราสามารถหลบจังหวะการล้วงฝั่งตรงข้ามได้ ต่อมาเรามาคุยกันถึงไอเทมทางเลือกครับ ไอเทมทางเลือกก็จะมี กี่ชิ้นวะ4ชิ้นครับ ดังนี้เลยครับ ตามรูปที่ขึ้นไว้เลย เราจะมาอธิบายกันแต่ละชิ้นครับ เริ่มจาก1 Frost Guard Frost Guard เนี่ยจะมีความถึกขึ้นมาทำให้ตูเลนเนี่ยสามารถเข้าไปในระยะใกล้ได้มากขึ้น หรือว่าตูเลนเนี่ยอาจจะกันตัวล้วงได้ดีมากขึ้นครับฆ่าชุดเดียวไม่ตายครับสำหรับการขึ้น Frost Guard มา มีทั้งตัวของได้ค่าป้องกันทั้งเกราะและเกราะเวทครับ ก็คือได้ทั้งตัวเวททั้งตัวกายภาพเลยครับสำหรับการออกขึ้นมาชิ้นเดียวครับ ต่อไปครับคือ Rhea Blessing สำหรับใครที่เอารูนตรงกลางมาเป็นสปิริตเนี่ยและต้องการที่จะเด้งเลือดขึ้นมามีเวทแวมไพร์เนี่ยชิ้นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับสำหรับ Rhea Blessing ผมชอบมากนะไอเทมชิ้นนี้ ต่อไปคือตัดเลือดครับ ถ้าตาไหนจำเป็นมากๆ และจำเป็นจริงๆ เพื่อนร่วมทีมไม่สามารถออกให้เราได้สักคนเดียว หรือว่าตัวเราเนี่ยจำเป็นต้องออกนะครับเราก็ดูนะครับว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆ เราก็ควรที่จะออกครับ ถ้ามี roam ที่ออกได้มี offlane ที่ออกได้นะครับ ผมก็จะให้เพื่อนออกมากกว่านะ เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าสำหรับตูเลนเท่าไหร่ครับ แล้วเราก็ดูนะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวอะไร ถ้าเพื่อนเราไม่มีใครออกได้เลย แต่ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวอย่างฉีเป็นเลียวม้าอะไรอย่างเงี้ย ออกมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ ผมมองว่าเราเล่นเซตเดิมดีกว่านะ ตัดเลือดสำหรับเจอพวกทาร่าหรือเจอตัวอะไรที่แบบเด้งเลือดโหดมากๆนะครับ อย่างฟอเรนติโน
เจอฟอเรนติโนแล้วเพื่อนไม่สามารถออกตัดเลือดให้เราได้นะ แล้วก็อาจจะเป็นฟอเรนที่แบบเกิดอะเกมนำอะไรอย่างเงี้ยเราถึงออก ถ้าฟอเรนเกมตามอย่างเงี้ยเราไปออกชิ้น 5 ชิ้น 6 ได้สบายครับ หรือบางทีเนี่ย ถ้าฝั่งตรงข้ามโดนปั๊มฟอเรนโดนปั๊มแบบ 0506 เล่นไม่ได้ ไอเทมตัดเลือดจริงๆก็ไม่ต้องออกก็ได้นะครับ และอย่างสุดท้ายที่พูดไว้นะครับ คือตัวของ Evil Secret ครับ Evil Secret เป็นตัวเจาะเกราะเวทที่เป็นหน่วยและแรงมากๆครับ ได้ค่าเจาะเกราะที่เยอะพอสมควรนะ แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีทอยหรือมีไกอา มีกันเวทอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะออกเป็นตัวของไอ้ Staff of Null นะครับ ได้เจาะเกราะที่แรงกว่าสำหรับถ้าเจอตัวบางหมดเลย ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ออกตัวทอยไม่ได้ออกไกอา ออกแค่รองเท้ากันเวทอย่างเงี้ย เราสามารถขึ้นเป็นตัวของ Evil Secret ได้เลยครับ มีความสามารถในการ burst damage ที่แรงกว่านะครับสำหรับเจอตัวบางสำหรับเจอตัวที่ไม่ได้ออกกันเวทนะ ตอนนี้เราผ่านมาเกินครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึงข้อที่ 5 ครับ ต้นเกม กลางเกม และ late game ครับ วิธีการเล่นในช่วงต้นเกมนะครับ โดยเราจะเดินเกมอย่างดุดันครับ เดินต้นเกมเนี่ยเราจะกล้าใส่สุดครับ กล้าเล่นให้เต็มที่ เราจะเดินเติมเลนข้างครับ ด้วยความที่ตัวเรามี mobility ที่สูง สามารถเดินเติมเกมได้ไว เพราะฉะนั้นเราจะเล่นในเลนข้าง เราจะไปกดดัน offlane เคลียร์ creep เลนกลางให้ไว เดินกดดันเลนกลางให้แบบให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเดินได้นะครับ ถ้าตัวเราชนะเราสามารถยืนคุม creep ได้หรือว่า solo queue เขาในป้อมได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการดักพุ่มครับในช่วงต้นเกมนะ ต่อมาพอเริ่มเข้าสู่ช่วงกลางเกมนะครับ ก็จะประมาณ 8 นาทีขึ้นไปครับ เราจะกล้าเล่นในจังหวะที่เราแบบค่อนข้างมั่นใจครับ จังหวะที่เราชัวร์ครับ เราพร้อมที่จะเก็บ skill 2 เอาไว้ออกได้ครับ เราจะไม่ใส่สุดเหมือนตอนช่วงต้นเกมแล้ว เพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มที่จะมี damage ครับคีซี่เนี่ยสามารถยกเราตายได้ใน1 combo ครับ หรือว่าตัวละครอย่าง assassin อย่างนาคอสหรือว่าตำแหน่ง jungle เนี่ยสามารถฆ่าเราได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นเนี่ยเราจะเล่นในจังหวะที่ฝั่งตรงข้าม skill หมด หรือว่าเล่นในจังหวะ 2 เล่นในจังหวะที่เราเอาชัวร์เท่านั้นครับ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเริ่มหาตังค์มากขึ้นกว่าตอนต้นเกมแล้วอาจจะเดินเกมช้าลงบ้าง เพราะว่าเราจะเอาช่วงนั้นอะไปหาตังค์บ้าง และสุดท้ายครับในช่วง late game ในช่วง late game เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ทำอะไรมากครับ เราจะปา skill 1อยู่ไกลๆครับ ใช้ skill 2เนี่ยเพื่อที่จะหนีเอาตัวเองให้รอดครับ เพื่อที่จะหลบ skill ไม่ให้โดน poke ไม่ให้โดน burst damage นะครับ ไม่ให้โดนล้วง เราจะยืนในระยะที่ดี หัวข้อที่ 6 ครับ คือเคล็ดลับพิเศษของการเล่นตูเลนครับสำหรับตูเลนนะครับจะมี skill 2 ที่สามารถพุ่งได้ถึง 3 รอบด้วยกัน แต่เมื่อไหร่ที่เราบริหาร skill 2 ไว้ไม่ดีเนี่ยหรือเราใช้จนหมดแล้ว ตัวละครของตูเลนจะกลายเป็นตัวขาตายทันที และยากต่อการหลบหนีจาก assassin ครับจำไว้ให้ดีครับ เราควรจะมีติดตัว 1 ครั้งเสมอครับ เพื่อไว้ใช้กันตัวล้วง หรือในสถานการณ์ที่เราเข้าสุดไปแล้วเนี่ย เราจะไม่มี skill ออกนะครับ และอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ จริงๆ เราบอกไว้ตั้งแต่ตอนอธิบาย skill ไปแล้วนะครับ ก็คือตูเลนเนี่ยสามารถเก็บ stack จาก creep ป่าและ creep เลนได้ครับ แต่ว่าข้อนี้ทำไมผมถึงยกขึ้นมาเป็นเคล็ดลับพิเศษของตูเลนโดยเฉพาะครับ เพราะว่าจริงๆเทคนิคนี้มันสำคัญมากเลย เนื่องจากมันเป็น skill ที่สามารถสร้าง damage ได้ ถึงบางทีเนี่ยมันอาจจะดูเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราสามารถปิด damage ลงกับตัวบางๆได้เลยครับ หัวข้อที่ 7 ครับ combo ลับของตูเลนครับ จะมีตัวละครอยู่ 1 ตัวครับ ที่ผมแนะนำเป็นอย่างมากในการ combo กับตัวตูเลนครับ นั่นก็คือตัวละครอย่าง คิดนึกออกไหมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยครับ คือตัวละครอย่างดอเรียครับ ตัวละครอย่างดอเรียเอ้ยมันเป็น combo ลับยังไงครับ คุณเคยเจอปัญหาพวกนี้ไหมครับ เช่น เรา ulti ไปเนี่ย มันเลือดเหลือประมาณ 20%ครับ เลือดเหลือประมาณ 30%อย่างเงี้ย โอ้โห เสียดายมาก ulti ไปทีหนึ่ง Thunderburst เต็มหัวเนี่ย ไม่ตาย โอ้โห เซ็ง ไม่ได้รี skill ไม่ได้ไหลต่อ แต่ปัญหานั้นจะหมดไปครับ ถ้าเรามีดอเรียครับ ดอเรียสามารถมอบ ulti ให้เราอีกครั้งได้ และพอถ้าเราใช้ครั้งที่ 2 ไปแล้วเนี่ย ฝั่งตรงข้ามตายพอดี เราสามารถปิด damage ได้ เราก็ยังมี skill ulti ที่สามารถใช้ได้อีกเรื่อยๆครับ เพราะว่าเราได้ไหลต่อนะ และ passive เราก็จะขึ้นมาด้วยจาก skill ของ ulti ที่เราสามารถฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ และใครอย่าประมาทกับเรื่องเล็กน้อยพวกนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อ passive ตูเลนขึ้นมาเนี่ย มี Thunderclap ขึ้นมารอบตัวแบบเยอะมากๆนะครับ บางทีเราเก็บ stack ได้แล้ว เราฆ่าได้อีกกลายเป็นว่าได้ stack เบิ้ล2ครั้งเนี่ย อย่าประมาทนะครับ damage ตูเลนใน fight เนี่ยเป็น damage ที่เวอร์มากๆสำหรับการมี passive ถึง 2 รอบครับ แล้วก็มี ulti 2 รอบนะสำหรับหัวข้อนี้เรายังมีอีก 2 เรื่องด้วยกันครับ คือตัวชนะทางและตัวแพ้ทางของตูเลนครับ เรามาเริ่มถึงตัวละครที่ตูเลนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ ตัวประเภทแรกที่เขาไม่ชอบเลยครับ ก็คือตัวที่เขาไม่สามารถเข้าถึงได้ครับ เป็นตัวระยะไกลนะครับที่ไม่โดนตูเลนล้วงครับ ตัวประเภทที่ 2 ที่ตูเลนไม่ชอบครับ คือตัวที่สามารถฆ่าตูเลนได้ในชุดเดียวครับ ตัวประเภทที่ 3 ครับ คือตัวที่มี CC แบบน่ารำคาญ CC จุกจิกนะครับ ตูเลนจะไม่ชอบตัวประเภทนี้ครับ และตัวสุดท้ายที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ คือตัวละครหัวข่วยสำหรับตูเลนนะครับ นั่นก็คือตัวละครอย่างโอเมนครับ โอเมนเป็นตัวละครที่ตูเลนนะครับไม่สามารถ burst damage ให้ตายได้นะครับ หรือจะเล่นจน skill หมดแล้วเนี่ย ตูเลนก็ยังไม่สามารถที่จะปิดสกอร์กับตัวโอเมนได้นะ ในกรณี 1-1 นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยโอเมนถ้าจับตูเลนโดนแม้แต่นิดนึงนะครับ ตูเลนสามารถตายได้เลยนะ ไม่สามารถที่จะเถียงกับเขาได้เลย เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นตัวละครหัวขวยสำหรับตัวของตูเลนครับ และตัวละครที่ตูเลนชนะนะครับ ใครรู้นะครับ บอกผมในคอมเมนต์นะครับ เพราะผมไม่รู้เหมือนกันครับผม โอ้โห ตอนนี้นะครับ ทุกคนตั้งใจฟังมานานมากนะ นี่มัน 20 กว่านาทีแล้วนะครับ ใครที่รู้สึกว่าได้ความรู้กับคลิปนี้ไปเยอะนะครับ ช่วยกดไลค์ให้ผมนิดนึงนะครับ ผมจะได้รู้สึกแบบยิ้มแฉ่งอะนะ แล้วก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอยากให้เพื่อนรับทราบข้อมูล หรือมีเพื่อนที่อยากเล่นตูเลนเก่งขึ้นนะครับ คุณแชร์ไปให้พวกเขาครับ เพื่อนคุณจะได้รับประโยชน์แบบนี้เต็มๆแน่นอนครับ ใครอยากได้คลิปแนวนี้อีกนะครับ คุณสามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ว่าตัวต่อไปอยากให้ผมทำเจาะลึกตัวละครอะไรครับ และใครที่ชื่นชอบผมจริงๆครับ รู้สึกถูกชะตาว่ะไอ้คนนี้แม่งโง่เฮงดีนะครับ คุณสามารถที่จะกดติดตามผมได้เลยนะครับ คุณจะไม่เสียตังค์นะ กดติดตามเฉยๆกดไลค์เนี่ยไม่เสียตังค์ไม่เสียอะไรเลยนะครับ แถมผมยังมีกำลังใจที่จะทำคลิปออกมาให้ดีนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่สละเวลามาดูคลิปนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์และนำไปใช้ได้จริงนะครับ สวัสดีครับ